สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> หลังจากที่เราจีบสาวกันอย่างเหนื่อยล้านะ ก็ตัดคลิปอย่างเหนื่อยล้าด้วยนะ เพราะว่าคลิปเกมจีบสาวนี่เป็นอะไรที่ติดเหลืองง่ายมากนะ อย่างเกมนี้เป็นเกมชื่อว่า The Aartment ห้าสิบเจ็ด นะ เป็นเกมแนวสยองขวัญอาจจะมีคนตายหรือมีเลือดมีศพซากศพอะไรอย่างเงี้ยนะ เกมนี้ยังติดเหลืองยากกว่าเจ้าเกมเอ่อที่มีสาวใส่ชุดว่ายน้ำมาให้ดูเลย <laughs> ไม่รู้มันยังไงเนาะเออ แต่ก็ตามนั้นแหละได้ดูเท่าที่มันดูได้นะอ่ะ แล้วก็เรามาลองเล่นเกมนี้กันดีกว่า ดองมาหลายวันขอโทษด้วยลืมไปแล้วว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไง เดี๋ยวมันคงจะเล่าให้เราฟังแหละไปลุยกันนะ เอ่อ กลัวก็ต้องอยู่เป็นเพื่อนกันนะ ให้กด อะไรก็ได้ กดปิ้ง อ๋อโอเค เป็นเนื้อเรื่องขึ้นมาให้นะ ดีแบบดีเลย <laughs> เพราะว่าลืมไปแล้วว่ามันเป็นเนื้อเรื่องไง ในเย็นวันหนึ่ง ซึ่งฝนตกแล้วก็มืดมิด ฉันมีเงินเหลืออยู่ไม่เยอะนะ อยู่ในกระเป๋าตังค์ของฉัน ก็เลยต้องไปหาที่พักสักคืนนึง อ่า หลายชั่วโมงต่อมาฉันไปเจอโรงแรมที่มันดูโบราณโบราณที่หนึ่งนะ ซึ่ง เอ่อโครงสร้างเนี่ยมันดูท่าทางแบบว่าเก่าและทรุดโทรมมากๆเลย เหมือนกับแบบไม่ได้ใช้มาเป็นสิบสิบปีหรือเปล่า แต่ว่า ถ้ามีเงินน่ะก็คงไม่ไปพักที่นี่หรอก แต่ว่าตอนนี้มันมีเงินน้อยจริงๆก็เลยต้องไปพักนะ แต่ว่าไม่มีทางเลือกละ ต้องพักที่นี่คืนนี้แหละ โอเค อ่าเราถังแตกนะ เราก็เลยแบบโอ้น่ากลัวจังเลยนาย เมาส์ไวอยู่นะเนี่ย เมาส์ปรับได้ไหมขอขอดูก่อน โอ้ไม่ได้ไม่มันปรับตรงนี้ไม่ได้เหรอ ไม่มีเหรอ โอเค อุ้ย กับหลังหันมาเจอมองไปข้างนอกเขาเขียนว่า missing missing ก็คืออันนี้เป็นประกาศคนหายนะ ข้างนอกมีประกาศคนหายเต็มเลย แล้วจะมีรูปเราไปแปะอีกคนหนึ่งหรือเปล่า ทางขวาก็คือ evil is among us หมายความว่า ความชั่วร้ายเนี่ยอยู่ท่ามกลางพวกเรานะ ครับผม และนี่คืออะไรหนังสือเต็มไปหมดเลยนายมีหนังสือด้วยนายมีที่ดูดอากาศออกไปข้างนอกด้วย แสดงว่าจะไม่อึดอัดนะ โอเค โอ้โห หน้าตา มองตามซะด้วยนะ เขาดูหน้าตาออกโซนแบบ เหมือนแบบ พวกอะไรนะ พวกแขกๆหน่อยไหมหรือแบบพวกทางอะไรอะตะวัน ตะวันออกอะ กดติ้ง อ๋อกดคุย สวัสดีครับ เออ ช่างยินดีเหลือเกินนะผมไม่คิดว่าคืนนี้จะมีลูกค้ามาพักเพิ่มแล้วอ่ะ อยากจะมาหาอพาร์ตเมนต์เหรอครับอ๋ออันนี้คือเป็นอพาร์ตเมนต์เลยนะ ที่นี่เป็นโรงแรมเก่าๆนิดหน่อย แล้วก็มีที่พักที่เหมาะสำหรับแขกอย่างคุณเลยอ่ะมันรอให้คุณมา นี่คือกุญแจครับเอาไปเลยห้องว่างอยู่ข้างบน เดี๋ยวก็จะรู้เลยว่าที่เนี่ยอยู่สบาย ถ้าต้องการอะไรแล้วก็อย่าลืม เรียกได้ทันทีเลยนะครับยินดีช่วยเหลืออู้กุญแจนี่ไงห้องเบอร์ห้าสิบเจ็ดแสดงว่าไปชั้นห้าใช่ไหมโอเคกดติ้งอีกทีหนึ่งนะ กดคลิกซ้ายเพื่อกดแบบว่าดูนู่นดูนี่ ใต้ตรงนี้มีอะไรไหมกดชิปมันไม่วิ่งนะโอเคมันไม่มีอะไรนะเราขึ้นกันเถอะ ไปแล้วนะ อุ้ยภาพน่ากลัวมากเลยอ่ะใครมันจะแต่งว่าโอ้โหแล้วเดินกึกกักกึกกักกึกกักอย่างงี้ เดินแบบหัวไม่โยกได้ไหม โอ้ ยังไม่ถึงชั้นของเราใช่ไหมล่ะ เราลองไปซนดูได้ไหมนี่หนึ่งหกสอง เจ็ดสองเอ๊ะ เราไม่ได้อยู่ชั้นบนบนเหรอ หนึ่งสองแปด สามศูนย์สามเอ้ยเบอร์มัน เบอร์มันไม่เกี่ยวกับชั้นเหรออ๋อแสดงว่าเราต้องเดินหาสินะ โอ้ดีนะเนี่ยที่เดินแวะมายังไม่เจอนะ ของเราเบอร์ห้าสิบเจ็ดใช่ไหม ไปไปดูกันห้าสิบเจ็ดมีไหมดูทีละฝั่งนะมันจะได้ไม่ต้องโยกหัวมากสามสามนะ สองหกสี่ หนึ่งสามเอ้ยหนึ่งเก้าหนึ่งนะอย่างกับเบอร์โทรศัพท์หาตำรวจอันนี้สองสาม แล้วก็แปดเก้า ห้าศูนย์หนึ่งมันคงไม่อยู่ชั้นนี้หรอกไม่งั้นมันไม่ได้เดินเยอะๆสิบหนึ่งหกนะสิบหก สองหนึ่งเก้าโอเคเราขึ้นข้างบนกันนะในเมื่อมันไม่อยู่ชั้นนี้มันไม่อยู่ชั้นสองนะ โอ้โหแล้วมันไม่บอกเราด้วยนะว่าอยู่ชั้น โอ้โหอันนี้เป็นรูปกระต่ายนะกระต่ายที่เหมือนเป็นหน้ากระดูก โอ้มีแค่สามชั้นนะโชคดีมากเลยเราเราไปทางดูทางนี้ก่อนนะ เก้าสิบสี่ สองแปดสามนะ อันนี้สี่สิบแปด เก้าสิบหก เสียงอะไรวะทางซ้าย อ๋อเสียงฝนตกสมจริงไงเขาบอกว่าเรามาพักในคืนที่ฝนตก หนึ่งหนึ่งแปด แล้วก็อันนี้สี่หนึ่งเก้า สองสองสี่เริ่มปวดหัวแล้วเริ่มปวดหัวอยากได้ยาดมละเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดเจ็ด หนึ่งศูนย์หกโอ้ยหกหกหกมันเลขซาตานนี่นา ใครจะมาอยู่ในห้องแบบนี้เล่า หนึ่งสามแล้วก็สี่เจ็ด หนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วก็หกศูนย์หกหนึ่งศูนย์ ห้าเจ็ดนี่ไงอยู่ขวาสุดเลยอู้เจอแล้วครับ ปึ๊บอู้ welcome แปลว่ายินดีต้อนรับ ปิดสิปิด เออปิดประตูไฟเปิดปิดได้ไหมไม่ได้นะไม่ได้ให้ระบบเปิดปิดไฟ มีเครื่องเล่นเพลงอุ๊ยเปิดได้ด้วย แต่ว่าหมุนไม่ได้นะโอเค โอ้โหมันสกปรกมากเลยต้องทำความสะอาดซะหน่อยไม่อยู่ไม่ได้เลยเนี่ย November ปีสองพันโอ้โหนี่คือตั้งยี่สิบห้าปีที่แล้วนะ อุ้ย ใครทำอะไรหกไว้นี่เนี่ยโอ้โหอยู่ไม่ได้เลย ห้องน้ำหรือนี่ อะไรหกอยู่ที่พื้นอีกแล้วเนี่ยกระป๋อง โอ้เราต้องเก็บขยะ เสียงตู้เย็นเหรอ ตู้เย็นก็มีคนกินของทิ้งเหลือไว้โอ้โหแล้วจะไปกินต่อได้ไงทำไมไม่ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วอู้มันเลอะไปหมดเลยเนี่ย เก็บขึ้นมาหลายๆอันได้ไหมไม่ได้เก็บได้ทีละอันนะเราต้องเก็บขยะเราต้องเอาขยะมาทิ้งขยะถังขยะอยู่ไหน ไหนครับถังขยะโอ้แล้วรูปแบบคนโดน เสียบตายนะเนี่ย ใครมันจะตกแต่งห้องแบบนี้ถังขยะอยู่ในนี้ปะวะห้องน้ำหรือเปล่า ไม่มีมีแต่ไม้ถูพื้นอะ เราต้องหาที่ทิ้งขยะนี้ให้ได้ก่อนเราจะได้ หยิบของอย่างอื่นได้นะหยิบไม้ถูพื้นอะไรเงี้ย ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ อืมนี่ไงอ๋อถังอู้ถังเบลเลอร์เลยนะตาแทบบอดจิ้มตาแตกเลยทีเดียว เก็บขยะเก็บขยะอึ๊บ โอเค อดทนนะเนี่ยอยากได้ยาดมจังเลยอ่ะ อืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเก็บขยะให้หมดก่อนนะแล้วเราค่อยหยิบไม้ไปทีเดียว อือโอเค ห้องนี้หมดยังห้องนี้หมดแล้วโอเคแล้วก็ นี่จำได้ว่ามีอีกตรงนี้นี่ อึ๊บ ตรงนี้ก็มีอีกนะเดี๋ยวเดินออกมาเก็บ เออสูดหายใจลึกๆยาดมยาดม อยากได้ยาดม ปึ๊บขยะนี่ ปึ๊บ หมดยางวันนี้มีห้องหนึ่งวะเนี่ย นี่ไงมีห้องหนึ่งนี่ไง นี่เป็นห้องนอนนะ อะไรอยู่บนโต๊ะวะรูปเหรอ เอ้ยไม้กางเขน เดี๋ยวมันต้องกลับหัวแน่เลยแล้วก็มี กล่องอยู่ตรงนั้นด้วย กล่องที่ชวนสงสัย เราเดินไปสำรวจกล่องนั้นก่อนนะ โอ้มีขยะตรงนี้ด้วยดูดิกล่องเปิดได้ปะกล่องเปิดไม่ได้แต่เจอขยะหนึ่งชิ้นพอดีอืมเก็บก่อนเลย หายใจหนักๆนี่ไม่ใช่อะไรนะ เวียนหัวมากเลยครับ <laughs> โอเค ไม้ถูพื้นต้องเข้าแล้วล่ะงานนี้นี่ไม้ถูพื้น เช็ดตรงนี้ได้ป่ะตรงนี้มันก็ดูสกปรกอยู่นะไม่ต้องไม่ต้องเช็ดเนาะอาจจะเช็ดเฉพาะอันที่แบบว่าเหมือน คราบซอสมะเขือเทศตรงนี้นี่ไง โอเคสะอาดเกลี้ยงครับโอ้ตรงนี้มีเหลืออีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาเก็บนะ ตรงนี้ไม่มีแล้วเราไล่ไปทีละห้องเลยโอ้โหเดี๋ยวเก็บขยะอีกชิ้นหนึ่งเอ้ยหยิบไปนะหยิบไม่ได้โอเคหยิบไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยหยิบ นี่เจ้าซาก ซอสมะเขือเทศเนี่ย มันเลอะเทอะไปหมดเลยอ่ะคนที่กินพิซซ่าก่อนหน้านี้เขา ไม่รู้จักทำความสะอาดให้เรียบร้อยเนาะ แล้วมันก็ลำบากคนที่มาอยู่ต่อแต่จริงๆแล้ว เขาควรจะทำความสะอาดให้เรานะ โอเค เมื่อกี้มันเหลืออีกชิ้นหนึ่งใช่ไหมเรากลับไปวางที่เดิมก่อนเราต้องถูตรงนี้ไหมข้างบนเนี่ยไม่ต้องเนาะ เออวางกลับลงไป นี่โอ้โหเก็บ พลาดไปได้ไงชิ้นหนึ่งนะ น่าจะหมดแล้วนะ ใช่ไหม โทรศัพท์นี่เหมือนจะกดได้แต่ยังกดไม่ได้นะ มีอะไรให้กินบ้างไหมเนี่ยมีน้ำบริการอยู่ด้วยแล้วก็มีซากพิซซ่าเก่าๆแต่ว่า ฉันไม่ควรจะกินซากพิซซ่าของใครใช่ไหม มีอะไรอีกไหมนะขอดูก่อนนะเรากดไม่ได้นะคือมันมันเหมือนจะกดได้แต่มันก็กดไม่ได้นะมันมันขึ้นเป็นจุดขาวๆอ่ะ โอ้ นี่ นี่ก็คือแอนิเมชัน โอ้ผ่อนคลายซะหน่อยนะนั่งได้ไหมนั่งดูไม่ได้อะ ตื้อดื้อทำไมนายเป็น ตัวการ์ตูนที่น่ากลัวจังเลยอ่ะ มันทำท่าถือของขึ้นมานะ แล้วก็ต้นไม้เป็นเอ่อต้นมะพร้าวเต้นระบำได้นะ ที่ข้างหน้าต่างนะมีอะไร ทำไมหน้าตาน่ากลัวจังเลยอ่ะ ปิดดีกว่ามั้งไม่ต้องดูแล้วอ่ะน่ากลัวมากเลย โอเคเรานอนพักได้ไหมเราเรามาถึงนี้แล้วนอนพักนอนพักดิ มันไม่บอกแล้วนะว่าต้องทำอะไรต่อ ตู้นี่ก็กดไม่ได้นะ ขยะหรือว่าขยะเรายังทำอะไรไม่ครบหรือเปล่าขอดูก่อนนะ เพราะว่ามันมันบอกแค่ว่าเอ้ยเราต้องทำความสะอาดห้องไง หรือว่าเราต้องเอาขยะในนี้ไปทิ้งวะ ได้ไหมมันกดไม่ได้นะ แอปเปิลแอปเปิลนี่กดไม่ได้นะ อ่ะปิดไป น้ำนี่ก็กดไม่ได้นะ หรือว่าเราต้องทำความสะอาดอีกมันยังให้เรากดอันนี้ได้ไหม มันยังกดได้อยู่เลยนะ อ๋อตรงนี้หรือเปล่านี่ไงเลอะๆเนี่ย ไม่ได้นะ หรือเราปวดฉี่ป่ะเราไม่ปวดฉี่ อุ๊ย อ๋อมีขยะอยู่ตรงนี้อีก แหมทำน้ำตันเลยทีเดียว อ้า เหนื่อยจังเลยอ่ะต้องพักกินคอฟฟี่คือกาแฟซะหน่อยแล้วโอ้โห อยากได้ยาดม โอเค กาแฟ โอ้โหแล้วใครมัน เตรียมไว้ให้เรา เนี่ยเหรอกาแฟ นั่นหรือเปล่า กาแฟคือไหนวะ นั่นมันช็อกโกแลต เราเทลงไปแล้วไม่เห็นได้อะไรเลย กินได้เลยเหรอมันมันไม่มีผงกาแฟนี่นะ หรือว่าต้องมาต้มก่อนไม่ได้ต้มมันมันใส่น้ำเราแล้วนะ ไหนว่ากาแฟ ไม่มีกาแฟ นี่พยายามค่อยๆเดินแล้วแต่ก็ได้แค่นี้นะไอ้นี่คงไม่ใช่ต้นกาแฟนะอ่ะเราออกไปดูดีกว่า ไม่มีกาแฟเลยครับ ในเมื่อไม่มีกาแฟเราก็คงต้องลงไปถามข้างล่างว่ามีกาแฟหน่อยไหมนะ เมา เอาหายไปไหนแล้ว โทษนะครับ อยากได้กาแฟ ไม่เห็นมีกาแฟเลยนาย มันเดินไปซื้อข้างนอกก็ได้ป่ะไม่ได้ออกไม่ได้ ทำไมไม่ใครอยู่แล้วอ่ะ มีห้องแถวนี้ไหมไม่มีอ่ะผู้จัดการหายไปไหนแล้วครับ อืมไอ้ตู้นี้ก็ไม่มีอะไรมันตู้ใส่กุญแจไงล่ะ บ้าที่สุด บริการไม่ดีเลยอ่ะ อย่างนี้ต้อง หักคะแนนซะแล้ว กลับไปที่ห้องของเรากันดีกว่า ไหนๆมันก็ไม่มีกาแฟแล้วเราก็พักก่อนนะ พักก่อนนะก็คือไปหยิบยาดมแป๊บนึง โอ้ชื่นใจเหลือเกิน ไปหยิบยาดมจริงๆนะไม่ได้ล้อเล่นนะ เป็นคนที่เล่นเกมประเภทนี้แล้วจะปวดหัวง่ายมากเลย กลับมาที่ห้องแล้วหากาแฟไม่เจอ แปลกมากเลยที่เนี่ยไม่มีกาแฟ อ๋อหรือว่าอยู่ในชั้นนี้นะ ไม่มี เราอยู่ในตู้หรือเปล่า นี่ไงล่ะโถเอ้ย กดคลิกขวาเพื่อดื่ม โหจะดูดได้ยาวขนาดนี้เลยเหรอหายใจลึกมาก เรียบร้อยแล้วอ่ะรู้สึก หิวจังเลยอ่ะไปเอาของเหลือเขามากินดีกว่า นี่สินะ ก็กล้าเนาะหยิบพิซซ่าเหลือๆในตู้ของเขามากินต้องอุ่นมันซะก่อนนะ ถึงจะเป็นของเหลือแต่ก็กินได้ไม่เป็นไรหรอกโทรศัพท์มาก็อย่าเพิ่งไปรับเลย เราควรจะกินให้อิ่มก่อนไม่ได้เหรอ <laughs> ไม่อยากรับเลยอ่ะ ไม่รับได้ไหม มันดังรบกวนเอ้ารับเสร็จก็สายขาดไปวางทิ้งเฉยนะ ไอ้คนไม่มีมารยาทคนกำลังจะกินข้าวแท้ๆ ต้องการจานหนึ่งจานจานล่ะจานอยู่ข้างบนปะอ๋อนี่ไงเรา รื้อซะหน่อย นี่ปึ๊บปึ๊บนี่ไงจาน จานหรือแบบไม่ใช่ นี่ไม่ใช่จานเหรอ นั่นเมื่อกี้ไม่ใช่จานเหรอนี่จานปะนี่ไง นี่ไงจานโอเค เท่านี้ก็ใช้ได้พิซซ่าเหลือๆมาแล้วไปดูทีวีระหว่างกินดีกว่า สบายจังเนาะ ปืดดูรายการที่มันเมื่อกี้ กดคลิกขวาเพื่อกินสิ อ๋อกดต้องค่อยๆกดทีละชิ้นนะ รีบกินเลยเพราะว่ามันมันน่ากลัวมากเลยทีวีนี้รีบกินรีบกินคลิกขวารัวๆอ๋อกินหมดแล้วอุ๊ย มันมีเสียงอะไรเหมือนมีใครมาเคาะประตู อะไรเนี่ย ตอนลงไปหาก็ไม่เจอทีเงี้ยก็มาเคาะประตูคืออะไรอ่ะฮะ อุ๊ย ยิ้มมาเลยนะมึง อ้าวสวัสดีคงไม่ได้มารบกวนนายนะ คือแบบขอรบกวนหน่อยมีน้ำตาลบ้างไหม เฮ้ย ชีวิตจริงมันมีอย่างนี้ไหมอะ หรือว่าที่ต่างประเทศเขาเป็นอย่างนี้กันนะ พอดีว่ากำลังเตรียมของกินแล้วแบบ ไม่มีน้ำตาลน่ะ รบกวนหน่อยได้ไหมล่ะเอาไปที่ห้องหนึ่งเก้าหนึ่งนะ แล้วก็เคาะประตู เยี่ยมไปเลยนาย มึงรอเลยก็ได้เมื่อกี้เห็นน้ำตาลแล้วไม่ต้องแบบ นะขอบใจมากเลยนะ ไม่งั้นคงแย่แน่เลย ว่าแต่นายมาที่นี่ได้ไง นายเจอที่โรงแรมนี้ได้ไงมันไม่ใช่โรงแรมห้าดาวนะแต่ว่าก็ไม่เลวใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องชวนคุยเยอะได้ป่ะเนี่ย แล้วก็ถ้านายสนใจแล้วก็อย่าลืมแวะมาห้องฉันนะช่องห้องฉันคือห้องเบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งไงล่ะ ขอให้มีความสุขนะ แล้วก็อย่าลืมเอาน้ำตาลมาด้วยล่ะ มึงรออยู่ตรงนี้โอ๊ยเดินไปแล้วเหรอ นี่คือน้ำตาล ทำไมมึงไม่รออยู่หน่อยวะห้องหนึ่งเก้าหนึ่งอยู่ตรงไหนเนี่ย จำได้ว่าห้องหนึ่งเก้าหนึ่งมันอยู่ใกล้ๆชั้น ชั้นล่างว่าหวะขึ้นมาถึงชั้นนี้เลยโอ้หกหกหกเนี่ย จำได้ว่าห้องหนึ่งเก้าหนึ่งอยู่ชั้นสองนะถ้าจำไม่ผิด ที่บอกอยู่ว่าเอ๊ะเบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งนี่มันโทรศัพท์ไปนั่นไม่ใช่เหรอ ไปหาตำรวจอะแถวๆนี้เปล่า หนึ่งเก้าหนึ่งน่าจะทางนี้ป่ะจำไม่ได้เหมือนกันนี่ก็เจ้าแห่งการหลงทางนะ นี่ไงหนึ่งเก้าหนึ่ง เฮ้ย ไม่มีใครตอบเลยทิ้งไว้ตรงนี้เลยกันนี่ เฮ้ย อะไรวะ บอกให้เอามาให้แล้วก็ไม่รู้จักอยู่รอ อย่ามานะเว้ยจ้องอยู่ นายตามเรามาไม่ได้หรอก จริง นายไม่สามารถที่จะแอบแทรกมาระหว่างที่เรากำลังเดินถอยหลังอย่างนี้ได้ เฮ้ย เสียงมันมาจากทางซ้ายซึ่งเป็นทางฝั่งของห้องเราซะด้วย แล้วก็ยังมี ห้องปีศาจซาตานอยู่ตรงนั้นด้วยเข้าห้องแล้วก่อนเข้าห้องก็ต้องดมยาดมก่อนสินะ ดมแบบลึกสุดใจเลย ถ้ายาดมเข้านี่จะดีมากเลยนะ อุ้ยปิดโอ้โหเมื่อกี้ลืมปิดประตูเหรอเนี่ย แย่จริงๆเลยบ้าจริงเชียว รู้สึกเหนื่อยจังเลยต้องอาบน้ำก่อนโอ้โหมีคนไปอยู่ในห้องน้ำรอยังวะ อาบน้ำสินะ สู้ซ่าเอ้ยหันไปมองทางนู้นดีกว่าเพื่อความสบายใจโอ้โหน้ำเย็นจังเลยอ่ะ นี่เสียงเราใช่ไหม <laughs> เมื่อกี้ <laughs> ดูอยู่นะ ไม่มีใครเข้ามาได้หรอก <laughs> เรียบร้อย โอเคอาบเสร็จแล้วผ้าเช็ดตัวอยู่ไหน ใช่เลยหลังจากอาบเสร็จเราก็ควรจะ นอนสินะ ปิดประตูเดี๋ยวปิดก่อน ปิดปิดปิด ปิดปิดสิ ปิดไม่ได้กูไปนอนแล้วกูไม่ไหวแล้วจะอ้วก อือนอนสิ ประตูมันปิด ปิดประตูก่อนอืมปิด นี่ไงปิดแล้วโอเค ทำไมต้องนอนให้มันน่ากลัวเงี้ย โอ้หลับเลยหลับเลยหลับหลับ นี่ก็ดมยาดม โอ้โหทำไมทีวีเปิดเองอ่ะ เตนเนเตนเต โอ้ซอสมะเขือเทศ ฉันก็แค่ดูมันอยู่ อะไรอีก อะไรอ่ะ มาเลย เข้ามาเลย มาเลยดีกว่าห้องหกเอ๊ะ อ้าวจบเลย <laughs> แสดงว่าเราอาจจะต้องซ่อนตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะอืมแล้วก็อาจจะต้องไปที่ห้องพิธีกรรมไงแต่มันไม่ได้อธิบายละเอียดนะว่าต้องทำยังไง แต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะว่าจะเป็นลมแล้ว <laughs> จะอ้วกด้วยความที่ เอื้อ เมาง่ายนะอันนี้คืออาการของคนเมารถง่ายนะเพราะงั้นก็ ชอบเกมพวกนี้นะแต่ก็แบบบางทีก็เล่นไม่ไหวด้วยความที่มันเมามากเลย เนี่ยเอื้ออาการมาครบเลยต้องดมยาดมกันนะ โอเค ถ้าใครเข้าใจคนเมาง่ายก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้การเมาครั้งหน้าด้วยนะ ขอตัวไปพักก่อนแล้วไปเจอกันใหม่คราวหน้านะสำหรับวันนี้ก็ลาก่อย